เฮ้ย เสื้อใหม่ใช้แรงกว่าเดิม ทำยังไงถึงจะได้เนี่ย ไปดูคลิปกันเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในช่องไอเฮฮากันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมา รวบรวมกิจกรรมที่มาใหม่ณวันที่30เดือนธันวานะครับก็คือกิจกรรมปีใหม่หรือว่าต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สิ่งแรกที่เข้ามาเลยนะครับเราก็มาดูที่อีเวนต์กันก่อนเลยครับ สิ่งแรกที่เข้ามาแล้วเป็นที่ฮือฮาก็คือ ชุดทีมของโชโฮคุนะครับหรือว่าชุดเสื้อของทีมโชโฮคุทีมพระเอกเรานั่นเองครับก็เป็นชุด เสื้อกันหนาวเลยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะบวก stat ต่างๆของแต่ละตัวให้เลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยครับ กิจกรรมที่เข้ามาใหม่มีอะไรบ้างนะครับก็มีนี่เลยครับ เติมเงินปีใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรมปีใหม่ปกติแล้วเราก็จะได้ที่สุ่มหาตัวละครเซนโดหรือฟูจิยะเลยนะครับ ฟูจิมะฟูจิยะอะไรเนี่ยฟูจิมะเลยนะครับก็มีโอกาสได้กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เติมได้แล้วก็ตัวนี้ก็คือสุ่มหารูนใหญ่รูนใหญ่เนี่ยก็เป็นรูนที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็มีคืนกำไรเนี่ยอันนี้มานานแล้วครับสิ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือนี่เลยครับสะสมรับปีใหม่ก็คือเรากินหรือว่าเล่นตัวละครเนี่ยเราก็จะได้พลุปีใหม่กันแบบนี้เลยนะครับ พลุปีใหม่ก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยครับแลกกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี ที่อัพพรสวรรค์เซนโดฟูจิมะฮานากาตะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีอันนี้เลยครับถ้าเกิดเรา login ครบ7วันเนี่ยเราก็สามารถมาแลกตรงนี้แล้วก็ไปสุ่มหารูนใหญ่กันเลยครับรูนใหญ่เนี่ยเป็นรูนดีๆมากๆเลยนะครับอย่างเช่นนักชูตพื้นที่โล่งหรือว่า3แต้มเส้นหลัง เป้าหมาย box out แฮงเกอร์ เบเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับใช่แล้ว ก็ถือว่า กิจกรรมแจกก็มีแบบนี้นะครับต่อมาก็คือ ฝึกซ้อมใหญ่ครับที่เข้ามาก็คือนี่เลยครับฝึกซ้อมใหญ่เราใช้ผู้เล่นทั้งหมด5ตำแหน่งเนี่ยเราไปเล่นเกมแรงเกมหรือว่าโหมดธรรมดาเนี่ยเราก็จะได้ที่อัพ EFP อัพเวลอัพพรสวรรค์ หรือว่าที่อัพต่างๆเนี่ย ก็จะได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ก็เล่นทั้งหมด10เกมนะครับแล้วก็มันจะรีทุกๆวันนะผมคิดว่าน่าจะรีทุกๆวันนะครับนี่เลยแล้วก็ไปสุ่ม หากันได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจกดีมากๆใครที่เล่นช่วงนี้ก็ให้แนะนำเลยครับเพราะว่าเราจะได้มีของไปอัพตัวให้เราเก่งขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือนี่เลยครับ พยัคฆ์แห่งโชโฮคุนะครับก็คือ เราก็ ทำ quest ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้แป้นไอ เหรียญ Slamdunk ตรงนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ ถุงโชคโชโฮคุตรงนี้ก็สามารถได้รับของตามนี้เลยครับแต่เหรียญ Slamdunk เนี่ยใช้ยังไงนะครับก็คือนี่เลยครับกาชานะครับก็ใครที่ได้เหรียญ Slamdunk เนี่ยก็มาสุ่มกาชาเป็นชุดทีมโชโฮคุนั่นเองนะครับเสื้อกันหนาวโชโฮคุนั่นเองครับก็มาสุ่มตรงนี้กันได้เลยนะครับ ก็วิธีหาก็จะมีแบบนี้เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็ต่อมาก็คือล็อกอินต่อเนื่องครับล็อกอินต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีถุงโชคปีใหม่อะไรต่างๆเนี่ยที่เราจะให้เราเนี่ยไปสุ่มมีโอกาสได้เซนโดแบบ ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับแบบฟรีๆกันเลยนะแต่ว่าโอกาสนั้นก็จะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าผมเห็นในกลุ่มไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้กันเยอะอยู่นะครับคือได้กันเยอะมาก แล้วก็มีวิธีหนึ่งครับที่เราจะได้ชุดทีมโชคุแบบการันตีถาวรโดยไม่ต้องเติมตังค์ก็คือใช้ผู้เล่นใดก็ได้ครับเล่น30เกมแล้วก็ได้ชุดทีมให้เราไปเลือกกันเลยนะครับ แต่ว่าเลือกเนี่ยมันก็จะเลือกได้ โฮงูเระ เทสึชิ ยาสุเดะแล้วก็ คาคุตะนั่นเองครับก็จะเลือกได้ทั้งหมด4ตัวแค่นั้นเองครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ไม่สามารถเลือกได้ครับแล้วก็ใช้ผู้เล่นใดก็ได้10เล่น10ครั้งเนี่ยก็จะได้ เหรียญ Slamdunk ตรงนี้ไปสุ่มกันได้เหมือนกันครับ ก็กิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ครับแล้วก็วิธีที่เราจะหาแต้ม Slamdunk ได้อีกวิธีหนึ่งก็คือนี่แหละครับมาตรงร้านค้าจำกัดเวลาแล้วก็ซื้อเป็นตรงนี้ไปเลยครับเนี่ย70เพชรต่อ1เหรียญนะครับแล้วก็ซื้อได้ทั้งหมด20เหรียญกันเลยทีเดียวครับหรือว่า 1,400 เพชรนั่นเองครับก็ไปสุ่มกันได้แล้วก็ต่อมาก็คือนี่เลยครับ ถุงโชคเฉพาะปีใหม่ก็คือ ราคา 99 บาทแล้วก็มีโอกาสลุ้นรับเซนโดแบบฟรีๆกันเลยนะครับไม่ใช่ 99 บาทนะครับ99 เพชรนะครับ ก็มันจะรีทุกวันนะครับแล้วก็ซื้อได้วันละ5ครั้งนะครับแต่ว่าผมย้ำนะว่ารีทุกวันแสดงว่า ระยะเวลาเนี่ยกิจกรรมเนี่ย มันจะเหลืออีก รวมกับวันนี้ก็จะเป็น7วันนะครับ7วันรีทุกวันเราก็จะได้แพ็คอันนี้ไป35แพ็คเลยนะครับถ้าใครมีเพชรซื้อก็ถือว่าดีมากๆเลยครับก็ตรงนี้สามารถซื้อทั้งเพชรและก็คูปองได้เลยครับก็รูนเหมือนกันครับแต่รูนเนี่ยจะถูกกว่าหน่อยก็เหลือ89เพชรนั่นเองครับก็ซื้อกันได้ครับก็ได้35อันก็มีโอกาสได้รูนใหญ่เหมือนกันครับก็ดีมากๆเลย แล้วก็ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่อีกก็คือนี่เลยครับร้านค้าข้อมูลอัปเดตฮานากาตะมาเป็นแบบ เหรียญกันแล้วนะครับใครที่รอคอยเนี่ยก็มากันแล้วนะครับได้ใช้เหรียญแน่นอนครับแต่ว่าจะแพงหน่อยก็คือ เหรียญทั้งหมด 54,988 เพชรกันเลยนะครับก็ถือว่าใช้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าใครที่เก็บสะสมเหรียญอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับอันที่2ก็คือเทสึยะครับจากที่เราต้องซื้อ บัตร Warrior Pass เนี่ยหรือว่าบัตร season เนี่ย ซื้อแล้วก็ login ได้เนี่ยใครที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยก็สามารถมาซื้อแบบเหรียญกันได้เลยนะครับเห็นไหม29,888 เพชรนั่นเองครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบพระคุณที่ดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็จะฝากกด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณที่นี้กันด้วยนะครับ อยากให้ผมปรับปรุงในเรื่องอะไรก็สามารถ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ